คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเกมซูชิ มาเริ่มเกมกันเลย เดี๋ยวมาเราเริ่มต้นที่ bet สิบบาทไปก่อนนะ ครับ เอา bet ห้าดีกว่า ไปครับ ไป โอ้โห ยังไงฮะ ไม่มีอะไรเลย โอ้โห คูณสามอะตอนนี้ โอ้โห ไม่มีอะไร คูณสี่ไป คูณห้าไป นะคูณหกไป อ่ะคูณเจ็ดไป จะมีอะไรไหมเนี่ย อือหือ มาแล้วฮะ เปิดหัวไว้ก่อนสวยๆอ่ะ คูณเก้าไปฮะ ยังไหลอยู่ โอ้โห ไป สวยฮะ ซูชิ อือหือ คูณสิบเอ็ดไปก่อนปลาหมึกสวย โอ้โห นี่เรา bet ห้าบาทนะครับเนี่ย ไหลยังต่อเนื่อง มีอะไรฉุดเราอยู่ สวยฮะ คูณสิบสี่ เป็นยังไงบ้างฮะ ยาวไป เพิ่ม bet สิบบาทไปเลย อย่าไปหยอง จัดไป เริ่มกันใหม่ มาแล้ว มาไหม scatter เข้าไหม ฟิลิปปินส์เข้าไหม เข้าไหม เอาอ่ะ เข้าไหมเนี่ย เข้าไหมฮะ เข้าไหมอื้อหือสุดท้ายแล้ว เข้าไม่เข้า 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 โอ้โห แม่งเอ้ย ไปฮะ หมุนไปเรื่อย คูณสองแล้ว ไป คูณสามไปฮะ คูณสี่ไป สวย คูณห้า อื้อหือช็อตนี้ สวยงาม โอ้โห bet สิบ เอาเรื่องจัด หมุนไปฮะ คูณหกไป ยาวไป คูณเจ็ดไป ยังไง ยังไม่เป็นไร ยังได้คูณต่อเนื่องฮะ ยังได้คูณต่อเนื่องอยู่ ยังไง โอ้โห ทีนี้ รางวัลก้อนโต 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 สุดยอดฮะ สุดยอด อืม แม่ไหลไม่หยุดเลยเว้ย ไหลไม่หยุดเลยเว้ยเอาไง เอาไง คูณสิบเอ็ดเข้าไปแล้วคูณสิบสองเข้าไปแล้ว ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็คูณสิบสามเข้าไปเรื่อยๆฮะ ถ้ากล่องอะไรเอ่ยก็อยู่ก็ยังคูณอยู่ฮะ สวยช็อตนี้ <coughs> นี่ขนาดไม่เข้า free spin นะเนี่ย ไป ไปสวยงามจัด bet สามสิบไปเลย มาไหม โอ้โหมาไหมเนี่ย bet สามสิบยังไง มาไหม โอ้โหไม่น่ารอดสวยงามจ้า จัดไปครับ ไปไหนดูนี่ รางวัลก้อนโตที่เราแล้วตอนนี้จัดไป ไป คูณยังต่อเนื่อง สวย คูณหกไปแล้วครับ ยังไงอือหือ ยังคูณอยู่ยังไหลคูณอยู่ฮะ สวยครับช็อตนี้ผมว่าน่าจะเกิดอะ เกิดใหม่อะ สวยงามฮะ ยังคูณต่อเนื่องยังคูณต่อเนื่อง หมุนซ้ำจนไม่มียังคูณ สุดยอดเลยอะ รางวัลก้อนโตไปอีก ยังคูณอยู่ต่อเนื่องเลยเนี่ย รางวัลก้อนโต ไหนดูเปิดนี้จะได้เท่าไหร่คูณสิบแปดเข้าไปแล้ว โอ้โห เกิดแน่ช็อตนี้ เปิดนี้มีเลิกครับ ช็อตใหญ่ ช็อตโต คูณยี่สิบเข้าไปแล้ว โอ้โห ยังคูณต่อเนื่องไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชม สุดยอดหมดไหมยังไม่หมด ยังสวยอยู่ยังคูณยังต่อเนื่องโอ้โหคูณยี่สิบแปดเข้าไปแล้ว มีอะไรไหม มีสามสิบแล้วนะ ฮัลโหลเช็คแล้วอย่างนี้ คูณสามสิบสองเข้าไปเลยนะ โอ้โหคูณชี้โอเค เกิดเลยแบบนี้เกิด สวยงามครับสวยงาม คูณสามสิบหกเข้าไปแล้ว ยังมีต่อฮะ สุดยอดเลย น่าจะเลิกแล้วช็อตเนี้ยผมบอกเลย ได้แล้วพอเลยช็อตนี้ งามหน้ามากช็อตนี้ สวยจัด โอ้โห ไหนดูรวมรางวัลนี่เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สวยงาม ไปละ เราพอแค่นี้ดีกว่า ได้แล้วเลิก เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าฮะ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ และฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ